ท่านประโยชน์คาจอทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบเรื่องเจโตบริยา,ยานเจโตบริยา,ยานก็คือทิฏยิโคุยา,ยานซึ่งไม่มีอะไรแตกต่างกันแต่ถ้าว่าใช้อารมณ์ที่เป็นทิพย์ไปพิจารณาอารมณ์ของจิตตามที่กล่าวมาแล้วในวันก่อน เป็นเรื่องจิตของท่านที่อยู่ในฌานโลกี <c oughs> แต่ขอได้โปรดทราบว่าการที่เราจะรู้จิตของบุคคลใดอยู่ระดับไหนนั่นเราจะต้องรู้จิตของเราเองก่อนคือเราต้องขึ้นระดับนั้นเราจึงจะรู้ถ้าเรายังเป็นผู้ยังไม่เข้าถึงปฐมฌาน เราก็จะไปรู้เรื่องราวของท่านที่เขาไปถึงเข้าถึงว่าถมไม่ชานไม่ได้หรือว่าเรายังไม่รู้เราไม่ได้ชานอันใดก็ตามเราไม่สามารถจะรู้เขาได้เราจะรู้ได้แต่เฉพาะเราเข้าถึงเท่านั้น <c oughs> ชานใดที่เราเข้าถึงแล้วชานนั้นเรารู้ถ้าเขาต่ำกว่าเราเรารู้ถ้าเขาสูงกว่าเราเราไม่รู้นี่เป็นกฎธรรมดา ในส่วนใหญ่เวลานี้คนที่ยังเสพกามอยู่ก็ยังมีอุตสาหย,ย่องเข้าไรู้จิตความเป็นพระอริยเจ้าของพระท่านบางท่านมีหลายท่านในกันที่พยากรณ์จิตของท่านผูนนั้นเทพยากรณ์จิตของท่าน่นนี้ดีไม่ดีก็พยากรอารมณ์จิตของพระพุทธเจ้าว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ยังบอกว่าจิตของพระพุทธเจ้ามี80%บ้างจิตของพระประานมีแปดสบ้างจิตของฤางงงษีเลียงดำมี75%บ้างความจริงจิตของฤาษีเลียงดำนี่ไม่สำคัญจะว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ไป75%หรือ1%หรือไม่ถึง1%นี่ไม่สำคัญ สำคัญว่าท่านผู้นั้นรู้ได้อย่างไงว่าจิตของพระพุทธเจ้ามีแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาอะไรไปเรื่องวัดท่านผู้นั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือ,อยังในเวลานี้มีเยอะการพยากรณ์ว่าท่านผู้นั้นเป็นอะไรท่านผู้นี้เป็นอะไรรู้สึกว่าจะเดากันมากเกินไปเรื่องอย่างนี้ถ้าเราจะรู้เราจะต้องเป็นผู้ถึงก่อน ถ้าเรายังไม่ถึงเพียงใดเราก็ไม่สามารถจะทราบอารมณ์ของบุคคลอื่นได้ถ้าเราคิดว่าเราทราบนั่นก็คือตัวปวาทานมันกินใจของท่านเสร็จแล้วเชื่ออะไรไม่ได้ดีไม่ดีมันจะพาท่านลงนรกไปนี่ต่อนนี้ไปเราก็มาพูดกันทึงอารมณ์ใจของพระอริยเจ้า ถ้าเราฝึกเจโตวปริยายานก็ต้องฝึกดูจิตของเราเป็นสําคัญอย่าไปสนใจจิตขางองคลอื่นสำหรับจิตที่เข้าถึงระดับฌานสี่หรืออรูปฌานก็ดีก็มีสภาพเป็นแก้วใสเหมือนกันเมื่อจิตของพระอริยเจ้าตามที่รับฟังมา แต่กล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่มีอารมณ์วิปัสนาญาณเข้าถึงจุดเริ่มจะเข้าถึงกีดเป็นพระอริยเจ้าคืออารมณ์วิปัสนาญาณเริ่มมีอารมณ์แจ่มใสเป็นวิปัสนาจริงๆไม่ใช่วิปัสสนึกวิปัสนาจริงๆก็ได้แก่การรู้แจง้งเห็นจริงการยอมรับนับถือความไม่ดีของขันห้า แล้วความเป็นมาของโลกกฎธรรมดามันเป็นอย่างไรจิตใจเริ่มยอมรับนับถืออย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีอารมณ์เข้าถึงวิปัสสนาญาณสภาวะอย่างนั้นดวงจิตที่ใสเป็นแก้วสำหรับชาญสีหรือบางทีท่านผู้นั้นยังไม่ถึงชาญสีกระแสจิตที่มีความใสยอยู่บ้างตามสมควร แม้แต่เป็นพื้นผิวขอบขอบ,ขอบทั้งหมดจะกลายเป็นปลายกายพึิกแพร่พลาวเข้ามาในระยะขอบถ้าอารมณ์จิตของท่านบนนั้นเป็นปรสูดาบันความแพร่พาวจะปรากฏขึ้นประมาณหนึ่งในสี่ของระดับของจิตก็เหมือนกันถ้าเป็นสกิทาคามีเข้าไปก็เรียกข้าเข้าไปสองในสี่ ถ้าเป็นนาคามีเขาก็ไปสามในสี่ถ้าเป็นพระหันก็เหมือนกัะดวงดาวระกายพึกทั้งดวงนี่สำหรับท่านที่ฝึกในสายนี้เฉพอจุดแต่การฝึกนี้ย่อมไม่เหมือนกันบางท่านก็ดูเฉพาะจิตบางท่านก็ดูอาทิตย์สมานกายเลยทีเดียว อาทิตสมาในกายก็คือรูปของจิตที่เป็นรูปตัวตนเป็นบุคคลอยู่ภายในที่เราเรียกกันว่ากายในกายในกายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา์สันดาตรัสย่อมมูม่หมายเอาสองอย่างคนที่ยังไม่ได้เจโตุปริยายานก็ดูเฉพาะอาการกายที่เป็นอาการสามทิศสอง ท่านที่ได้เจตัวปริยายานก็ดูกายที่ที่เราเรียกกันว่าจิตมันเป็นอาทิตสมารกายคือเป็นตัวเป็นตนเห็นข้าเมื่อไรรู้เห็นตัวนอกมาเมื่อไรเห็นตัวในเมื่อน,นั้น <c oughs> เรือว่าตาของท่านเป็นตาสองชั้นตาเนื้อดูดูกายนอกตาตาในดูกายใจ <c oughs> นี่บุคคลบุใดในขนาดนั้นจะมีกำลังใจเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดชันเป็นมนุษย์ชั้นเลวเป็นมนุษย์ชั้นดีเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นพระอริยะผลจะปรากฏมาตามกระแสของใจอาทิตย์สมาในกายจะบ่งชัดว่าท่านพูดน,นี้เมื่ถ้าตายไปเวลานี้จะไปไหน <c oughs> และเวลานี้ระดับจิตของท่านเข้าสู่ความเป็นพระอริยะชั้นไหนตอนนี้บรรดาท่านผู้รับฟังจงจำไว้ได้ว่าถ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้าเราก็รู้ความเป็นพระอริยเจ้าของท่านของท่านหลายเหล่านั้นไม่ได้เหมือนกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราต้องเป็นพระอริยเจ้าด้วยความจริงการฝึกเจตุปริย,ยาน,นี้มีประโยชน์มาก สำหรับจะได้ไว้แก้ไขจิตของตัวเองไม่ใช่ฝึกไว้อวดชาวบ้านไม่ใช่ฝึกไว้ตรวจอารมณ์ของชาวบ้านถ้ามัวไปนั่งตรวจอารมณ์ของบุคคลอื่นเราไม่ได้ตรวจก็แสแดงว่า <c oughs> เราช่วยกวาดบ้านให้ชาวบ้านเขาเตียนไปแต่บ้านของเรามันรกจะเกิดประโยชน์อะไร การฝึกทิพยจุกุยานก็ดีจุตูปป,ปาเตายานก็ดีเจโตปริยาณก็ดีปุเพนิวาสานสุสติยานก็ดีเขาฝึกวาชำระจิตของตอนเองเท่านั้นที่มาว่ากันต่อไปอารมณ์จิตทิพยจุกุยานแล้วก็สามารถจะใช้ได้ต่อไปถงาตีต่างสยานยานรู้เรื่องราวในอดีตรู้เรื่องราวในอดีตของบุคคลทั้งสัตว์และวัตถุ รู้เรื่องราวในอน,นาคตของคนของสัตว์และวัตถุรู้ได้ไม่ใช่รู้ไม่ได้เราจะต้องไปเรียนที่ไหนก็ไม่ต้องเรียนเรียนจากทิพยคุยานนี่เองถ้าคล่องแล้วก็ใช้ได้หมดนอกจากนั้นก็รู้ได้ถึงยะถากรรมต่ายานรู้สภาวะของความสุขและความทุกข์ของคนและสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้และก็อยู่ในโลกอื่น ว่าท่าน,นหลายเหล่านั้นมีความสุขและความทุกข์กมาได้เพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยรู้จุดเองความสุขและความทุกข์ตอนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเราเองยังมีความสุขดีไม่เท่าเขาญานตัวนี้มีความสําคัญมากเราก็อยากจะสุขเท่าท่านพวกนั้นเราทํำยังไง เราก็ดูท่านพวกนั้นที่ท่านพวกนั้นมีความสุขเพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัยเขาทำแบบไหนจี่มีความสุขอย่างนั้นเราก็ทำบ้างมันก็สุขไม่ใช่ไปแข่งดีกับท่านแต่ว่าทำตามท่านที่มีอารมณ์ใช้ที่เรียกกรนว่ามุทุตาพรอยินดีกับบุคคลอื่นที่ได้ดีมารู้ว่าเขาดีแบบไหนเราก็ทำตามนั้นเราก็ดีตามเขา นี่เป็นอนุวาตญยานต่างๆคือจุตูปป,ปาติยานรู้การเกิดและการดับของสัตว์ก็ดีเจโตปริยานรู้วารรณะจิตของบุคคลตนเองและบุคคลอื่นก็ดีอุเพนิวาสานสุสติยานรู้จักการลึกชาติได้ก็ดีอาตีต,าาาาาตังสิยานรู้เรื่องราวในอดีตก็ดีอนาคตังสิยานรู้เรื่องราวในนาคก็ดี ปัจจุปันอมตยานรูปผลของกฎของกรรมก็ดีสิ่งตั้งหลายเหล่านี้ไม่ต้องสร้างใหม่ถ้าเราสร้างทิพยคุยานได้อย่างเดียวมันก็ได้หมดถ้าได้ตามนี้แล้วก็ถือว่าเราได้สองในวิชาสามเพราะในวิชาสามทนเขียนว้บอกคบอกว่าหนึ่งทิพยคุยานสองปุปเพนิวาสานุสติยานท่านเขียนไว้สอง แต่ที่เราใช้ได้จริงๆมันใช้ได้แปดคือหนึ่งทิพยคุยานสองจูตูปปาติยาน3ามเจตูบริยยานสปุเพนิวาสานุสติยานห้าตีตังติยาน6อนาคตตังติยานเจ็ดปัจจุปนังติยาน8ปดยะถากรรมุตายาน ยานทั้งหมดนี้เราต้องสร้างให้ได้ในระยะที่เราอยู่ในชานโลกียังไม่เข้าถึงพระโสดาบันเ <c oughs> มื่อได้ยานทั้งหมดนี้แล้วจะเรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสามยังไม่ได้คําว่าเตวิโชว,วิชาสามต้องเพิ่มอาสวัคยาญาณมาอีกหนึ่งความจริงในตำแบบเดิมเขาเรียกสองวิชาสองไม่ใช่วิชาสาม <c oughs> แต่สมเด็จพระมาหาสมณเจ้ากรมพยาวิชิยรยานมโรโรสนี่ตามที่คนอื่นเขาเขียนไว้เกิดไปทันท่านเขาบอกว่าท่านเติมมาอีกหนึ่งคืออาสวะคยายานการเติมเข้ามาแบบนี้ก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนมันเป็นความดีที่ช่วยส่งเสริมให้เขาถึงนี่ถ้าเราฝึกได้แปดในวิชาอาอวิชาสาม วิชาสามแต่ว่าเราได้แปดแล้วเนี่ยสองในวิชาสามก็ได้ก็ดกแล้วกันถือว่าหนึ่งได้ชิดทิพยคปุรยานสองปุเพนิวาสานุสติยานโตยความจริงเป็นแปดมอได้ถึงตอนนี้แล้วการใช้กำลังจิตจะต้องมีอารมณ์จิตทรงอยู่ในฌานสี่ตลอดเวลาถ้าจิตเข้าไปถึงฌานสี่ยานทั้งหลายเหล่านี้จะใช้ได้ดีไม่ได้ แล้วก็จะได้ครบไม่ได้เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วจะใช้ยานประเภทนี้ได้ดีก็ต้องฝึกตั้งเวลาในการทรงตัวของจิตมิเช่นนั้นเราจะรู้อะไรให้จริงจังนานเนิ่นนานละเอียดละออ,อไม่ได้การทรงฌานเป็นของสำคัญการรักษาอารมณ์จิตให้อยู่ในฌานสี่เป็นความหนักสำหรับบุคคลผู้ฝึกใหม่ แต่เราต้องทําให้กินจะเห็นว่าเป็นของสบายเป็นของง่ายจะใช้กําลังชานสีเมื่อไรก็ชั้นได้ทันทีแล้วตั้งเวลากําหนดจิตไว้ว่าเวลานี้เราต้องการพูดกับผีพูดกับเทวดาพูดกับพรหมนานเท่าไรเราก็พูดได้ตามอธัธยาศัยนั่นเรียกว่ากําลังใจของเราทรงชานเป็นปกติมีอารมณ์เข้มแข็งพอเกินกว่าที่เราจะเป็นประโสดดาบัน ความจริงการฝึกสองในวิชาสามนี้ใช้เวลามากกว่าการเป็นประสดาบันการฝึกก็สู่ความเป็นพระอริยเจ้าขั้นประสดาบันทำได้สบายกว่านี้มากแต่ในเมื่อเราใช้กำลังใจเข้มแข็งได้ขนาดนี้ถ้าเราจะทำตนนี้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ความจริงถ้าจิตแข็งอย่างนี้แล้วถ้าตายเต้าเป็นปบสุนาสิทาคานาคารันตามลำดับก็รู้สึกว่าจะสวยเต็มทีท่านในปฏิบัติประเภทนี้แล้วโดยมากท่านจะตัดลักคิววิ่งตรงจุดอนณาตพลแต่ก็ไม่แน่นักอาจจะไปถูกกำแพงใหญ่ชนชนไม่แตกตีไม่พังเสียก็ได้ เป็นอันว่าการรวบรวมกำลังใจเพื่อความเข้าถึงประโสดาบันจะย,ยากไหมเราเป็นผู้ทรงชานสี่ถ้าเราไม่มีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยเราก็เป็นผู้ทรงชานสีไม่ได้ทรงวิชาแปดประการตามที่กล่าวมาแล้วนี้ไม่ได้ มีการที่จะส่งได้ก็เพราะอาศัยความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในประสงค์รายการดีสองถ้าสินห้าของเราไม่บริสุทธิ์สินบกพร่องสินห้าก็ดีสินสิบก็ดีส,ส,ดสินสองรอยีย่สิบเจ็ดก็ดีขณะในขณะใด,ดสินที่ไม่บริสุทธิ์จิตนั้ว่าจะโมหมอง,มอ,งอุปาทานจะกิน จะใช้ยานนี่เป็นไปตามความประสงค์ไม่ได้มีถ้าใช้ได้แต่ใช้ผิดพ,พลาดเอาแน่นอนอะไรนักไม่ได้ฉะนั้นผู้ที่จะทรงยานทั้งหลายเหล่านี้เป็นปกติก็ต้องทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาเมื่อทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ที่เป็นอกุศลมันก็ไม่มีเมื่ออารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่มีมันก็มีแต่อารมณ์ที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลมีอยู่แล้วจิตมันจะละมันจะทําลายศินได้ยังไงถ้าหากว่าจิตยังทําลายศินอยู่ก็จงระวังอุปาทานแม้แต่ทิพยคุยานเบื้องต้นก็ใช้เอาดีอะไรนักไม่ได้ขณะใด,ดถ้าจิตพลาดจากสิลขณะนั้นอารมณ์จิตก็หมองหม่องความเศร้าหมองเกิดขึ้นอารมณ์ความแจ่มใสมันก็ไม่มี ในเมื่อแจ่มใสไม่มีเหมือนกับแว่นตาที่มันไม่ใสมองอะไรมันก็ไม่ถนัดนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารักษาอารมณ์จิตได้อย่างนี้ถ้าต้องการความเป็นพระอริยเจ้าก็เป็นของไม่ยากเพราะจิตเราชนะนิวรณ์ทั้งหมดได้แล้วถ้าจิตไม่ชนะนิวรณ์ผู้ยานต่างๆมันมีไม่ได้ถ้าจิตชนะนิวรณ์หมดเราต้องการอะไร เรายังขาดอะไรอยู่อีกหนึ่งมรณานนสติกรรมฐานหรือว่าการพิจารณาว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรายังไม่ได้ใช้ถ้ากําลังใจของเราเข้มแข็งแบบนี้เราก็ใช้ไม่อยากถ้าหากว่าเราสงสัยว่าไอ้ก,การเกิดแก่เจ็บตายเนี่มันเป็นจริงหรือไม่จริงคนเราเกิดมาแล้วกี่ชาติกี่ชาติจริงหรือไม่จริง เราก็ใช้อติตังติยานถอยหลังเข้าไปได้ใช้ปุเพนิวาสานสุสติยานถอยหลังเข้าไปมันก็จะไปพบความจริงนี่เรื่องสงสัยมันก็ไม่มีคนทำความชั่วตกนรกความทำความดีไปสวรรค์นนะพรมเป็นความจริงไหมเราก็ถอยหลังตัวเองเราลงไปว่ามันเคยตกนรกมาแล้วกี่ชาติ เคยเป็นเทวดาเคยเป็นพรหมแลกกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นดีกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นเลวกี่ชาติเคยเป็นสัตว์ทีฉานกี่ชาติแต่รายชาติที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยมันก็เป็นของไม่ยากในคลําต่อไปจะคลําทําไมขั้นปรสสดาบันหรือขั้นสีธาคามีขั้นนาคามีคลํายันไปถึงอรหันเลย พราะถ้ากำลังทรงได้แบบนี้พอแล้วพอตรงไหนล่ะพระพุทธเจา้าท่านบอกแล้วว่าคนที่ทรงอารมณ์ได้ถึงขนาดนี้ถ้ามีกำลังจิตแก่กล้าก็เป็นอรหันต์ได้ภายในจิตวันถ้ามีกำลังจิตอย่างกลางก็เป็นอรหันต์ได้ได้ภายในเจ็ดเดือนถ้ามีกำลังอ่อนที่สุดก็มีเป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดปีไม่ใช่ครบ เราก็จะไปนั่งรอเจ็ดปีทําไมอย่างเลวที่สุดให้มันอยู่ภายในขอเขตของเจ็ดเดือนมันก็หมดเรื่องกันเพราะเรามีจุดพิสูจน์ได้ทุกอย่างว่าเพื่อที่พระพุทธเจ้าว่าคนที่จะเป็นปรโสดาบันได้ต้องมีศีลบริสุทธิ์คนที่มีศีลบริสุทธนะิ์เนี่ยเขามีความสุขขนาดไหนไปเลือกดูในเทวดา คนที่มีความเคารพในพระพุทธรธรรมแระสงฆ์ก็มีความสุขขนาดไหนไปเลือกดูได้บนสวรรค์ไปถามเทวดาแต่ละท่านไปไล่เบี้ยจากท่านว่าท่านมีความสุขขนาดไหนถ้ามีอะไรเป็นปัจจัยที่ราชาเทวทิดาถวายเข้าต่อแก่พระบาเจกพระไตรเจา้าเพียงขันเดียวก็เป็นเทวดานี่เคารพในประสงค์ให้ทาน ท่านมัตเตกุณลีเทพประบุตนึกถึงพระพุทธเจา้านิดเดียวก็เป็นเทวดานี่เป็นผู้ทานน,นันสติกรรมฐานพอใจในพอใจในพระพุทธเจา้าอย่างท่านทรมิการอมบาศกมีความพอใจในธรรมอยากฟังอยากสวดมนอยู่เสมอนี่เป็นธรมนนธรมนี่เป็นการเคารพในประธรรมท่านก็เป็นเทวดาตัวอย่างเห็นชัดในคนที่ปราไม่พระรัตนตรัรตัวตัวอย่างทเทวเทวทัตและพระโกากาลิกะ บวชได้ชาสมาบัติได้ปัญญาถือตนว่าเป็นคนดีอวดดีแข่งดีกว่าพระพุทธเจ้าเจ้าข้บวชคิดคดจะยึดอำนาจปกครองสงแทนพระพุทธเจ้าในที่สุดเขาวพวกนั้นไปไหนเขาวพวกนั้นก็ไปเอาเวจีมหมานรกตัวอย่างมันก็มีอยู่แล้วฉะนั้นการทรงศินเป็นของดีเป็นเทวดาได้เราก็กลับมาตั้งใจทรงสินกำลังใจมันก็มี และการเคารพพระพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์เป็นของดีไปสวรรค์ได้เราเห็นตัวอย่างมาแล้วเราก็มาตั้งใจเคารพพระพุทธพระธรรมประสงค์ไม่ต้องใช้แต่ปัญญาพิจารณาอย่างเดียวไปดูเองด้วยตอนนี้ก็มาดูท่านที่เป็นพระอนาคามีท่านตัดการมราคะทิ้งไปท่านตัดปฏิฆาทิ้งไปด้วยกําลังใจแบบไหนเราเข้าไปถามท่าน ถามท่านดูว่าท่านทําแบบไหนท่านบอกชัดๆร่างกายมันสกรปรกนะเธอนนะอย่าไปยุ่งกับมันเลยร่างกายผู้หญิงร่างกายผู้ชายที่พอใจก็ว่าสวยสดสวงามมันไม่มีอะไรมันมีแต่กลิ่นเหม,ม็นมันมีแต่ของโสโครกน่าสียอสียนเราได้ทิพยคุยานมองลงไปได้ยาน ว่าสภาวะร่างกายของคนเราที่ต้องการมีความรักกันมันดีแล้วมันชั่วมันเห็นชัดเห็นชัดเห็นด่านนัดเห็นไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเห็นเป็นปกติเห็นจยทั้งอยากใจเกียนแล้วมันจะไปรักกันตรงไหน,นก็ตัดได้ทันทีให้ความโกรธความชับบาบดี้ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ตระการใด คนมักโกรธตายไปแล้วไปลงนรกมีแต่ความเล่าร้อนใจการตัดความโกรธเส้นได้เป็นแค่สกิทาคามีอารมณ์นี้ไม่ใช่ของยากมันจะมาแบบไหนก็ใช้วาจะว่าช่างมันช่างมันช่างมันมันด่าก็ช่างมันมันชมก็ช่างมันจะรวยก็ช่างมันจะจนก็ช่างมันมีมากก็ช่างมันมีน้อยก็ช่างมันหากินตามกําลังความสามารถโดยสมาชีวะ อย่างนี้มันก็หมดเรื่องมันก็ไม่ได้เปลืองเวลาไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะดุดและก็ในการต่อไปถ้าเราจะเป็นพระอรหันต์ก็ถามพระอรหันต์ท่านดูก็จริงไม่ต้องถามก็ได้มีทิพย์จุคุย,ยานแล้วเป็นเรื่องเล็กๆเ,เล็กตรงไหนแค่รูปวะชานะรูปวะชาดูท่านพระ เทวทัตกระแตงโกการิกะท่านมีรูปฌานได้ได้อพิญญาสมาบัติก็เสด็จลงไปเว้อเวจีมหานรกไปนั่งหลงไหลไฟผันเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเราจะมานั่งถือตัวถือตนด้ยมานะทิฏฐิแล้วก็รู้แล้วว่าไอตัวไอตนนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถือเท่าไรลงนรกมากเท่านั้น คนและสัตว์มีสภาวะเสมอกันเพราะคนทุกคนที่เกิดมาในโลกต่างคนต่างก็เคยรวยต่างคนต่างก็เคยจนต่างคนต่างก็เคยสวยต่างคนต่างก็เคยมีอำนาจวาสนาต่างคนต่างก็เคยเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์ทิ่เลฉันมาแล้วต่างคนต่างก็เคยเป็นเทวดาและพรมาแล้วไอ้ที่ต้องมาเป็นคนนี่ก็มาตามผลของกรรมน่าจะไปนั่งถือตัวถือตนเพื่อประโยชน์อะไร เราก็วางเส้นได้แบบสบายอุเทจะอารมณ์ใจดีคิดว่าแค่นาคามีดีมันก็ไม่ดีนักเพราะมันยังต้องมีกิจใช้ทิพยคุยานพิจารณาสักนี้ก็จะเห็นผลว่าไหนไหนเราก็เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแล้วก็ไปนิพพานมันสลยหมดเรื่องหมดราเอาจิตจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์อ้ออย่าลืมไปนะ เลืมบอกไปว่าคนที่ฝึกทิพย์ยุคยานแล้วเริ่มตั้งแต่เข้าถึงโคตรภูยานทิพย์ยุคยานเริ่มมีอารมณ์แจ่มใสตอนนี้เห็นพระนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใสแจ่มใสเห็นยังไงเห็นว่านิพพานศูนย์ยังไงเลยศูนย์งไม่ศูนย์นยทำให้มันถึงเองเมื่อได้ทิพย์ยุคยานแล้วทําจิตให้เข้าถึงโคตรภูยาน ه, โคตรภูยานเข้าถึงได้ไหมมันเดียวเดียวเท่านั้นเดียวเดียวถึงโคตรภูยานแป๊บเดียวก็ถึงพระโสดาบันตอนนี้แหละสภาวะของทิพยุภุยานจะบอกชัดเรื่องสภาวะนิพัน์ว่านิพัน์มีสภาพศูญหรือไม่ศูนย์หรือว่าถ้าไม่ศูญอยู่ตรงไหนมีสภาวะเป็นยังไงนี่ตามที่บอกกบับบรรดาท่านทั้งหลายไว้แล้วว่าถ้าเราจะคุยกัเรื่องพระนิพัน์แล้วก็ ถ้าจิตใจของท่านยังไม่เข้าถึงพระโสดาบันอย่าเพิ่งคุยกันเลยเรื่องนิพานแล้วขอได้โปรดญยานเดาเป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการทำอารมณ์เข้าถึงสองในวิชาสามที่เรียกว่าทิฏยคุยานนุปเพนิวาสานุสติยานหรือจะกล่าวกันโดยในใช้กําลังใจได้โดยละเอียดก็คือยานทั้งแปประการตามที่เราจะพึงใช้ได้ อารมณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นมาได้แล้วไซก็สามารถทําจิตใจของเราให้ตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตระหันได้เพราะว่าเราสามารถจะชําระก,กําลังจิตใจของเราเองให้เข้าถึงจุดว่เาเราจะคอยดูใจของเราได้ไดทุกวันว่าวันไหนใจมีสีอะไรที่สีเลวก็ตําหนิสีดีก็ไม่ควรยับยัง้งทําให้จิตใจของเรานี้นั่นมีอารมณ์ผ่องใสมีมีความแจ่มใสไม่แก้วเป็นประกายพกจะตลอดเวลา จึงจะชื่อว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดโดยทวนหนาที่ปฏิบัติมาแล้วในด้านนี้เป็นผู้ทรงวิชาสามหมายความว่ามีอารมณ์เป็นทิพย์สามารถะระลึกชาติได้โดยยอดตามที่กล่าวมาแล้วก็มีอาสวะขยายานอรบ,บันดาพระยาวโยคาวาจรทุกท่านการเวลาที่จะพูดกันก็หมดแล้ววันนี้เขขอ,ขอ,อยุติวัตถเวียงตรานี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี